ปลดกี่โมงดี เอริกเทนฮากเนี่ย หืม ตื่นเช้ามาแล้ว ยังไม่ปลดอีกเหรอ อืม อันนี้ประชดนะ เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห แตกตื่นกันเลยทีเดียวสำหรับเด็กผี นะ หลังจากมีกระแสข่าวลือเกิดขึ้น ใน Twitter หรือว่า X ว่าเอริกเทนฮากเนี่ย โดนปลดแล้ว ไม่รอด เรียบร้อย แยกทางกันแน่นอน โอ้โห เท่านั้นแหละ แชร์กันกระหน่ำ โพสต์กันกระจาย เอาซะแบบ เฮ้ย พี่อ้นก็งงว่ามันปลดแล้วจริงเหรอวะ ก็เลยเข้าไปเช็คดู ตามเอ่อ Twitter ที่น่าเชื่อถือ นักข่าวดังๆ สำนักข่าวใหญ่ๆ อ้าว เงียบสนิท เงียบกริบ ไม่มีใครบอกเลยว่า เอ้ย breaking news เอริกเทนฮากโดนปลดแล้ว เทนฮากเอา ไม่มีเลย อ้าว แล้วสรุปสุดท้ายมันยังไงวะเนี่ย ก็เลยไล่ไปเช็คดู อ๋อ ต้นทางมาจากนักข่าวคนหนึ่งจาก Daily Mail ซึ่ง ไอ้เจ้าตัวคนเนี้ย มันก็ไม่ได้บอกอะไรที่แบบ ชัดเจนเลยนะ ว่าเอริกเทนฮากเนี่ยถูกปลดแล้ว แถมเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันพูดถึงว่าที่กุนซือใหม่เชลซีก่อนด้วย แล้วก็แค่มีข้อความบางส่วนบางตอนที่พูดว่าเอริกเทนฮากเนี่ยอาจจะโดนปลด โอ้ยเท่านั้นแหละ บางเพจในไทยก็เอามาเลยทันที เทนฮากโดนปลดแล้ว ไปแล้วแยกทางแล้ว เด็กผีสายไม่ safe นี่ก็ดีใจกันลั่นบ้านว่าเออไปสักที ส่วนเด็กผีสาย safe นี่งงเป็นไก่ตาแตก เฮ้ยจริงเหรอ ได้แชมป์เอฟเอคัพอะทำไมโดนปลด ส่วนพี่อ้นเนี่ยสายกลางๆ อยู่ก็ได้ ไปก็ไม่มีปัญหา ก็เลยงงไง อ้าวมันยังไงวะเนี่ย เพราะว่า ล่าสุดจริงๆเนี่ย ก่อนที่จะมีกระแสข่าวลือเรื่องนี้เกิดขึ้น เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย หลายสำนัก นักข่าวดังๆ สื่อใหญ่ๆทั้งนั้นที่น่าเชื่อถือเขาก็บอกว่า ในอาทิตย์นี้ มันจะมีการประชุมและก็มีการประเมินผลงานโดยรวมของแมนยูในฤดูกาลที่ผ่านมา รวมไปถึงการประเมินผลงานของเอริกเทนฮากเพื่อตัดสินใจกันอีกทีว่าจะเอายังไงกันดี จะให้อยู่ต่อหรือว่าพอแค่นี้ ก็เลยงงว่าเพิ่งมีข่าวไปเมื่อวันก่อน มึงประชุมกันเร็วจังเลยเนาะ เสร็จเร็วเร็วทำงานกันเป็นแบบไทยๆเลย เข้าไปประชุมครึ่งชั่วโมงได้ข้อสรุปซะแล้ว คือเรื่องของเรื่องเนี่ย พี่อ้นอยากจะมาบอกเด็กผีทุกคนว่าการติดตามข่าวสารอะไรในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องฟุตบอล ข่าวเกี่ยวกับแมนยู หรือว่าข่าวเกี่ยวกับทีมอื่น รวมไปถึงข่าวเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆ ที่ไม่ใช่ฟุตบอลด้วย เราไม่ต้องรีบ เราไม่ต้องเร็ว แต่สิ่งที่ควรจะเป็นมากกว่านั่นก็คือ มันต้องชัวร์ และมันก็ต้องชัดเจน เนาะ ไอ้เรื่องการปลดเอริกเทนฮากเนี่ย สิ่งที่มันจะชัดเจนที่สุดว่าปลดจริงๆ นั่นก็คือถ้อยแถลงคำแถลงและโพสต์ต่างๆตามสื่อโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการของสโมสร นั่นแหละชัดเจนที่สุด เพราะสโมสรต้องรู้ก่อนนักข่าวสิ ว่ากูจะปลดหรือไม่ปลดผู้จัดการทีมของตัวเองถูกต้องไหม เขาประชุมกันในห้องนักข่าวไม่ได้อยู่ในห้องประชุม คนที่จะรู้ก่อนก็คือ ผู้เกี่ยวข้องผู้บริหารของสโมสรทั้งนั้น พอรู้แล้วว่าจะปลดเขาก็ต้องไปคิดถ้อยคำแถลงคำขอบคุณ เพื่อที่จะเอามาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนั่นแหละมันถึงจะชัดเจนว่าปลดหรือไม่ปลด นักข่าวมันมีสายข่าวก็จริง แต่มันคงไม่มีสายข่าวอะไรลึกซึ้งอะไรขนาดที่ไปนั่งอยู่ในห้องประชุมที่เขากำลังประเมินผลงานกันอยู่ขนาดนั้นละมั้งเนาะเพราะฉะนั้น เอาชัวร์ๆไม่ต้องรีบ สื่อใหญ่ๆเมื่อคืนเนี่ยเงียบสนิทเลย Sky Sport บี บี ซี หรือแม้แต่ Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ ยังไม่บอกเลยว่าเอริกเทนฮากถูกปลดแล้วนะ แถมเมื่อเช้า Manchester Evening News ยังรายงานด้วยว่ามีโอกาสที่เอริกเทนฮากเนี่ยจะได้อยู่ต่ออีกหนึ่งฤดูกาลด้วย อืม เพราะฉะนั้นสายเซฟก็ไม่ต้องกังวล สายไล่ก็ไม่ต้องห่วง ถ้ามันปลดเขาประกาศแน่นอนนะ ส่วนสายกลางๆแบบพี่อ้นก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ว่าไม่อยากแตกตื่นอะไรกับเรื่องแบบนี้ โอ้โห เมื่อคืนที่แตกตื่น โพสต์ พี่อ้นก็โพสต์นะในเพจว่าเอ้ยใจเย็นให้สโมสรเขาประกาศก่อนชัดเจนที่สุด หลายคนก็ยังมาคอมเมนต์เลยโอ้โหพี่ปลดแล้ว สื่อรายงานหลายสำนักแล้วครับพี่ แต่พอไปดูไม่ใช่สื่อใหญ่ๆเลยนะ เพราะฉะนั้นใจเย็น ถ้าปลดไม่ต้องห่วง สโมสรประกาศแน่นอนนะ ถ้าไม่ปลดก็ข่าวก็ออกทั่วไปแน่นอน เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ ติดตามกันให้ดีๆ ไม่ต้องแตกตื่นนะ เออ คอมเมนต์กันเข้ามาเรื่องเอริกเทนฮากเนี่ย เมื่อคืนรู้สึกยังไง แล้วยังอยากให้แกอยู่ต่อหรือเปล่า ที่ออกมาเตือนเด็กผีกันเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอก นี่ขนาดแค่ข่าวลือปลดกุนซือออกจากตำแหน่งนะ ยังแตกตื่นกันได้ขนาดนี้ อย่าลืมนะว่าหลังจากนี้ตลาดซื้อขายนักเตะกำลังจะเปิดแล้ว เพราะฉะนั้นข่าวลือจะมากันอีกบานเลย ดูกันดีๆนะ ดูชื่อสื่อกันดีๆ ดูแหล่งข่าวกันดีๆนะ เพราะหลังจากนี้มาแน่นอนภาพตัดต่อเรียบร้อยแล้ว Breaking News ตกลงกันได้แล้ว นู่นนี่นั่น มาเต็ม เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบ แต่ต้องชัวร์ต้องชัดเจนก่อน you know เด็กผี เออ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ อืม ก็หวังว่าเอริกเทนฮากจะชัดเจนสักทีนะ ว่าจะได้อยู่ต่อหรือว่าพอแค่นี้ และใครที่อยากเป็นเจ้าของรถยนต์ SUZUKICELERIO Compact Eco Car สุดคุ้มค่าก็เป็นได้ง่ายๆแล้ววันนี้นะครับ กับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สามแส สนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สามพันสามร้อยสอง บาท นานสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า เดือน ใครอยากรับราคาสุดคุ้มขนาดนี้ต้องรีบกันหน่อยนะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัด โปรโมชั่นพิเศษเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช หรือว่าสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ